นั่งเครื่องบิน airasia ครับวันนี้อยากจะซื้อของกลับไปใช้ดูนะครับ มีแบบสายชาร์จแบบพกพาที่เก็บวัสดุอุปกรณ์สายชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
มาครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ gadget นะครับที่ซื้อมาจาก airasia นะครับอ่ะตัวแรกก่อนตัวแรกเนี่ยเป็นของ Anitech นะครับลองดูดิอันนี้จะใช้ได้ แอบนี่แกะแล้วนะแกะมาแล้วปั๊บ อ่า work ไหมอ่ะลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เลยนะวันนี้ใช้เลยเส้นทางนะครับ อ่ามันก็จะมีตัว อ่าแบบนี้อ่าก็คือ แบบนี้ใช่ไหมพอพอเราใช้เสร็จนะครับเราก็เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ เออนี่ work อันนี้ work นะฮะ อ่าแล้วก็ อ่าเราก็เก็บ อ่าเราก็เสียบเลย อ่า gadget เราอยู่อ่านี้โอเคนะครับก็ได้อยู่นะครับอ่าเห็นสองสายนี้ไหมครับสองสายเนี่ย ตัวเต้าสองเต้าเนี่ยสามารถเสียบได้นะครับ บางบางบางทีนะครับมันมันเสียบไม่ได้แบบนี้นะฮะก็โอเคนะครับผ่าน แล้วตัวก็มีช่อง ยู เอส บี อ่าตัวนี้ไม่มี Type C นะครับ Type C เลยเราต้องใช้หัวอะแดปเตอร์ แล้วก็เอามาใช้สลับ กาต้มน้ำร้อนได้นะครับกรณีฉุกเฉินนะครับว่า อันนี้สายสั้นใช่ไหมครับเห็นไหมฮะ อ่าเราก็สามารถฉุกเฉินได้คุ้มนะครับแสดงว่าคุ้มอ่ะต่อไปมาดูตัวที่สองบ้างตัวที่สอง อ่าเป็นในรูปเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าเราเก็บอะไรได้บ้างนะฮะ อ่าคลี่มาแบบนี้อ่านะครับ ปั๊บ อ่าข้างในก็จะมีที่เก็บต่างๆนะครับเดี๋ยวดูว่า เออจะเก็บอะไรได้บ้าง
สำหรับของผมนะครับก็จะเก็บอะแดปเตอร์ MacBook Pro นะครับ แล้วก็สายของ MacBook Pro ซึ่งหนาหน่อยแล้วก็ เก็บตัวนี้นะครับเป็น หัว Type C นะครับแล้วก็เก็บสายก็สามารถขดได้สองสายนะครับผมก็มี หัวเล็กเหมือนยุงหัวนะครับเป็น ยู เอส บี ไว้นะครับก็โอเคนะครับโดยรวม
ตัวเก็บ สายชาร์จนะครับซึ่งเล็กมากเลยชอบชอบมากเลยดูครับเทียบกับโอ้โหแบบพกพาง่ายเลย ปกติเราจะยุ่งยากมากนะครับอ่ะทีนี้เราลองมาชาร์จดูนะครับอันนี้เป็น iPhone นะครับเราก็แกะสายตามนี้เลยเวลาเราเก็บนะครับเราก็เก็บตามนี้เลยนะครับอ่าซึ่งมันสะดวกมากๆเลยแล้วก็ หยิบหัว iPhone มานะครับอ่าเสียบนะฮะใช้วิธีการเสียบแบบนี้นะครับ อ่าเสียบปั๊บ อ่า ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับทีนี้เวลาเราชาร์จนะครับ เราก็ชาร์จธรรมดาเลยฮะเนี่ยชาร์จไปนี่ปั๊บ เสียบไปที่ตัวหัว Type C นะครับ อ่าดูอ่านี่เข้าแล้วนะฮะเข้าแล้วปั๊บ นี่ได้นะครับอ่าโอเค อ่าโอเคอ่ะทีนี้มาดูการเก็บบ้างนะครับเราก็เก็บตามช่องแบบนี้นะฮะอ่าเก็บตามช่อง Type C นะครับหัว Type C แล้วเราก็เก็บตามช่อง อ่าแล้วก็ขดนะครับเราก็มันมีมันมีมุมอยู่แล้วนะครับเราก็ขดตามมุมไปเลย อ่า อ่าปั๊บนะอ่า โอเคนะครับเราก็สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้เล็กมากๆเลยสะดวกนะครับ ตัวนี้ถือว่าผ่าน
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ